นี่นะครับก็เป็นอาการเสียของตัว Mohawk เครื่องนี้นะครับผม เห็นไหม Input ยังไม่ได้ต่อเลยนะครับแต่ว่าจะมีเสียง เนี่ยคลอกๆนี่ เรียงกันเป็นอย่างนี้เลยครับผมเหมือน ขยายกลางแจ้งเลยครับชุดขยายเนี่ยใหญ่มากยาวมากนะฮะ ดูสิว่าไฟเลี้ยง ชุดขยายนี้เท่าไหร่นะครับ ลบสามสิบโวลต์นะครับ แล้วก็บวกสามสิบ ไฟเลี้ยงต่ำมากแต่ว่าสามารถเคลมกำลังวัตต์ได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะพาทุกคนมาชมตัว Power Amp นะ Mohawk นะครับผมเป็น Platinum พี เอ็ม พี หนึ่งสองศูนย์ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเป็น Power Amp Class เอ บี นะฮะขับเบสครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่า เป็นยังไงนะฮะแต่อาการนะครับ คุณลูกค้าบอกว่าเมื่อเปิดเครื่องใช้งานประมาณสักครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะฮะเครื่องร้อนจะมีเสียงคอกๆรบกวนดังมาทางลำโพงนะครับ ดังไงเดี๋ยวไปชมกันครับผม ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวต้องรื้อตรงนี้เดี๋ยวมาต่อขั้วลำโพงให้ดูนะครับ ไขน็อตออกให้หมดแล้วเปิดได้เลยครับ นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ตรงขั้วต่อ ลำโพงอันนี้ไฟเข้านะครับ ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนแล้วกัน นี่ก็เป็นสภาพด้านในของตัว Power Amp Mohawk นะครับผมเป็น Power Amp หนึ่ง Channel นะครับผม Class เอ บี นะครับ นี่ ดูสิครับงานเขาเนียนกริบเลยนะครับวางจานการจัดเรียงอุปกรณ์นี่สวยมากนะครับ มัดไฟสองชุดนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือ ชุดขยายเสียงนะครับผม อันนี้เราต้องรื้อออกมาอีกเพื่อไล่เช็คนะเดี๋ยวต้องไล่ตรวจเช็คกันอีกทีนะปัญหาน่าจะอยู่เกี่ยวกับชุดขยายนะครับไม่แน่ใจว่าจุดไหนนะครับเดี๋ยวเราต้องไล่เช็คดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ Mohawk ตัวนี้นะครับอุปกรณ์ก็สวยอยู่นะ แต่ทำไมเสียงเขาเป็นแบบอย่างนี้ ที่เราได้ยินกันนะครับ ยังไม่เสียบสายสัญญาณแล้วก็มีเสียง รัวๆออกมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดการหรือเดี๋ยวเราไล่เช็คกันนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครับผม จากที่ผมไล่ตรวจเช็คนะก็ เหมือนว่าตัวเสียของเราจะอยู่ที่จุดนี้นะครับผมเพราะว่าตัวชุดขยายหลักเนี่ย ไม่มีตัวช็อตตัวเสียนะถ้ามันช็อตมันเสียมันจะขึ้น Protect นะฮะแต่ตัวเนี้ยยัง ไฟเขียวปกตินะครับไม่ Protect นะแต่ว่าจะมีเสียงเล็ดลอดออกมาก็เป็นเหมือนเสียงช็อตนะฮะ เสียงดุบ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 อยู่ตลอดนะครับผมก็เกิดจากตัว Thunder Drive นะครับที่เป็น เอส เอ็ม ดี นะฮะตัวเล็กๆพวกนี้นะครับผม มีส่วนหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ไดร์ชุดขยายนะครับเนี่ยนะครับ เขาใช้ตัวนี้ไดร์นะครับตัวเล็กแล้วก็ใหญ่ แล้วก็เป็น power transistor อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ อันนี้พัดลม นี่ เรียงกันเป็นอย่างนี้เลยครับผมเหมือน ขยายกลางแจ้งเลยครับถ้าเราอยากให้ power กำลังขับเยอะนะครับเราก็ ต้องสนับสนุนทรานซิสเตอร์หลายๆคู่หน่อย เหมือนแอมป์กลางแจ้งที่เป็นคลาส เอ บี นะฮะทั่วๆไป ที่เป็นแท่นใหญ่ๆเลย ท่อ ท่อชุดขยายเนี่ยใหญ่มากยาวมากนะฮะ ที่บอกว่ากำลังขับ สองพัน วัตต์ สามพัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือทั้งหมดก็เป็นทรานซิสเตอร์ ขยายนะครับเพราะว่า คลาส เอ บี นี่ ต้องยอมรับว่าเสียงเขาดีจริงๆนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วย ความร้อนนะครับแล้วก็ ความสูญเสีย เพื่อลดความสูญเสียเราก็ต้องใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปเสริมครับผม อ่าหลักการประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไล่แก้ไขนะครับ เปลี่ยนอะไรเข้าไปใหม่ลองดูแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เสียงจะเงียบกริบนะฮะเสียงใสไหมนะครับจะมีเสียงช็อตเล็ดลอดออกมาอีกหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม อันนี้ต้องขอแก้ไขใหม่ หมดเลยนะฮะ ชุดขยายตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดไหนอุปกรณ์ตัวไหนที่มันเสื่อมสภาพหรือว่า มีรอย ไหม้รอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะแก้ไขให้ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ ดูสิครับ อุปกรณ์เยอะมากนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นี่นะครับเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่ไฟเข้าแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนมาวัดไฟนะครับ ว่าตัวเนี้ยไฟมันเท่าไหร่กันแน่นะครับ กราวเราสามารถจับพวกนี้ได้เลยหัวน็อตพวกนี้นะครับผม สำหรับกราวนะ ดูสิว่าไฟเลี้ยง ชุดขยายนี้เท่าไหร่นะครับ ลบสามสิบโวลต์นะครับ แล้วก็บวกสามสิบ ไฟเลี้ยงต่ำมากแต่ว่าสามารถเค้มกำลังวัตต์ได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่า ตัวบอร์ดชุดขยายชุดนี้ มันมีชุดขยายอยู่สองชุดฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แล้วเขาต่อมาแบบ bridge นะครับผมให้เรามาต่อแบบ bridge ซึ่งกำลังขับเนี่ยมันจะสูง ขึ้นมาเลยทีเดียวนะสองเท่าเลยนะครับ จากเดิมที่ ได้แค่นี้นะครับ มันก็จะสูงขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมเท่าตัวเลยก็คือเหมือนเรามีกำลังวัตต์ สมมุติ ห้าร้อยคูณสอง ก็ได้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับผม แบบนี้เลยนะ คิดกันง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับต่อแบบ monobridge นะครับ แบบนี้ จะให้กำลังขับที่สูงนะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับผมไฟ bias ชุดขยายนะ วัดพอเป็นแนวทางนะครับ สำหรับ ผู้ที่สนใจในเรื่องของงานซ่อมนะครับผมเห็นไหม อันนี้ไฟขา B นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ อีกฝั่งนะครับ ยังไม่นิ่งครับผม ที่จริงควรจะวัดแบบนี้นะครับ ก็คือวัดขาหนึ่งกับขาสามของทรานซิสเตอร์เลย ถ้ามันมี เนี่ยนะครับผม แรงดันตกคร่อมประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยแสดงว่าใช้ได้เลย สองฝั่งนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เหมือนกันเลย ประมาณ ศูนย์จุดสี่สามห้า ฝั่งนี้ อันนี้ ศูนย์จุด สี่ห้า นะครับ ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ ฝั่งตรงนี้ครับผม ต้องไม่มี แรงดันไฟออกมากระเพื่อมออกมานะครับ เหมือนก่อนหน้านี้ อันนี้วัดระดับไมโครโวลต์นะครับ อันนี้วัดให้ดูแบบไมโครโวลต์เลย นี่ไฟออกมาแค่ สาม โวลต์เองนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ เพราะว่าตัวนี้ที่ผมบอกก็คือมันเป็นแบบโมโน ไฟไม่นิ่งครับ นี่ สายมิเตอร์ผมยึดไว้ไม่ดี นี่อยู่ประมาณ เอ่อ สิบหก ไมโครโวลต์นะฮะ max สุด สิบหก ไมโครโวลต์ ฝั่ง output นะครับ นี่ วัดตรงๆแบบนี้เลย เห็นไหมฮะ เพียงแค่ สิบสี่ ไมโครโวลต์ อ่า สิบเอ็ด ไมโครโวลต์ นิ่งมากนะครับ นี่ ไฟนิ่งเลยนะครับ ไม่มีกระเพื่อม วูบวับวูบวับนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะต่อลำโพงเข้าไปให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ที่เราทำไปเนี่ย มันสำเร็จไหมนะครับ คือชุดไดนะครับผมเสียนะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็แก้ขันแก้ไขกันนานเลยครับ เพราะว่าทรานซิสเตอร์แบบ เอส เอ็ม ดี เนี่ย อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือมันแก้ไขยากครับผม แล้วก็เป็นเบอร์แปลกๆนะฮะ นี่เราสามารถแก้ไขได้นะครับผม ไม่มีปัญหา อะไรแท้แน่นอนนะครับ อ่า ต่อสายลำโพงเข้านะครับ ตรงนี้ เห็นไหมฮะ เงียบกริบเลย สายลำโพงเวลาขันเข้าตัวขั้วแล้วอย่าให้ปลายอีกด้านหนึ่งช็อตลงโครงนะฮะ ไม่งั้นมันจะส่งผลเสียครับผม นี่นะครับ ต่อแบบสดๆให้เลยนะครับ ตอนนี้สัญญาณยังไม่เข้าเห็นไหมฮะ เสียงเงียบ เงียบกริบเลยนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวต่อสัญญาณเข้านะครับ นี่ เงียบมาก เงียบมาก อ่า เดี๋ยวเร่งขึ้นนะครับผม นี่ เบสหนักแน่นมากนะครับ ไอจูนความถี่นะครับ ใช้งานได้แล้วครับ สมบูรณ์แบบเลยครับผม ดูใช่เบสเป็นลูกเป็นลูกเลยนะครับผม โปรแกรมคลาส เอ บี นะฮะ ลักษณะเสียงเบสจะให้เบส ให้เบสที่ความนุ่มนวลนะ เสียงเบสจะออกมาแบบแนวนุ่มนวลเลยนะครับ แล้วก็เจาะได้ลึก เจาะความถี่ได้ลึกกว่านะครับ โอเค สำหรับ Power Amp Mohawk ตัวนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เพียงพอเท่านี้ครับผม เสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือแค่ประกอบแค่นั้น โอเค เดี๋ยวผม test run ยาวๆไป เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ